ซูเราะห์อัลอิมฟิฏอร ซูเราะห์อัลอิมฟิฏอร เป็นบัญญัติมักกียะห์มี19 อายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัลอิมฟิฏอร ซูเราะห์อัลอิมฟิฏอร เป็นซูเราะห์มักกียะห์ที่เยียวยาเช่นเดียวกับซูเราะห์อัตตักวีรคือการเปลี่ยนแปลงของจักรวาลที่เกิดขึ้นพร้อมกับวันอวสาน และสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่แล้วได้ชี้แจงถึงสภาพของคนดีมีคุณธรรมและสภาพของคนชั่วผู้กระทำผิดในวันแห่งการฟื้นคืนชีพและวันชุมนุม ซูเราะห์ได้เริ่มด้วยการชี้แจงถึงภาพลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงซึ่งจะเกิดขึ้นในจักรวาลเช่นการแตกแยกของชั้นฟ้าการร่วงหล่นของดวงดาวการเอ่อล้นของทะเลและการพลิกกลับของหลุมฝังศพตลอดจนถึงสิ่งที่จะติดตามมาหลังจากนั้นคือการชำระสอบสวนและการตอบแทน เมื่อชั้นฟ้าได้แตกแยกออกและเมื่อบรรดาดวงดาวร่วงหล่นมากระจัดกระจายและเมื่อทะเลถูกให้เอ่อล้นและเมื่อหลุมฝังศพพลิกกลับ ทุกชีวิตจะรู้สิ่งที่ตนได้กระทำไปแล้ว และสิ่งได้กระทำภายหลัง แล้วได้กล่าวถึงการดื้อรั้นและการเนรคุณของมนุษย์ต่อความโปรดปรานแห่งพระเจ้าของเขา โดยที่เขาได้รับความโปรดปรานอย่างล้นเหลือจากพระองค์ แต่เขาไม่รู้จักคุณค่าแห่งความโปรดปรานนั้นๆไม่รู้จักคุณค่าแห่งพระเจ้าของเขาและไม่ขอบคุณต่อความดีงามและความโปรดปรานที่เขาได้รับ โอ้มนุษย์เอ๋ยอะไรเล่าที่ล่อลวงเจ้าให้หันห่าง จากพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงเกื้อกูลผู้ทรงบังเกิดเจ้า แล้วก็ทรงทำให้เจ้าสมส่วนในรูปที่พระองค์ทรงประสงค์และจะทรงประกอบเจ้าขึ้น ต่อมาซูเราะห์ได้กล่าวถึงสาเหตุแห่งการดื้อรั้นและการปฏิเสธนี้โดยชี้แจงว่า อัลลอฮ์ทรงมอบหมายให้มาลาอิกะห์บันทึกการทำงานของมนุษย์ทุกคน และติดตามการกระทำของเขา มิเช่นนั้นแต่ว่าพวกเจ้าปฏิเสธวันแห่งการตอบแทนต่างหาก และแท้จริงมีผู้คุ้มกันรักษาพวกเจ้าอยู่คือมาลาอิกะห์ผู้ทรงเกียรติเป็นผู้บันทึก พวกเขารู้ในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำซูเราะห์ได้กล่าวถึงการแบ่งมนุษย์ในวันกิยามะห์ออกเป็นสองพวกคือพวกคนดีมีคุณธรรมและพวกคนชั่วผู้กระทำผิดพร้อมกับได้ชี้แจงถึงบั้นปลายของทั้งสองฝ่าย แท้จริงบรรดาผู้ทรงคุณธรรมนั้นจะอยู่ในความโปรดปรานและแท้จริงบรรดาคนชั่วจะอยู่ในนรกที่ลุกโชน ซูเราะห์ได้จบลงด้วยการวาดภาพแห่งความยิ่งใหญ่และความน่ากลัวของวันกิยามะห์ในวันนั้นทุกชีวิตจะปราศจากซึ่งพลังอำนาจใดๆและอัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้นเป็นผู้ทรงอำนาจ และอันใดเล่าทำให้เจ้ารู้ได้ว่าวันแห่งการตอบแทนนั้นคืออะไร แล้วอันใดเล่าทำให้เจ้ารู้ได้ว่าวันตอบแทนนั้นคืออะไร วันที่ชีวิตหนึ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะช่วยเหลืออย่างใดแก่อีกชีวิตหนึ่งได้ และกิจการในวันนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت.
เมื่อชั้นฟ้าได้แตกแยกออกและเมื่อบรรดาดวงดาวร่วงหล่นลงมากระจัดกระจายและเมื่อทะเลถูกให้เอ่อล้น
وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت.
และเมื่อหลุมฝังศพถูกพลิกกลับทุกชีวิตจะรู้ในสิ่งที่ตนได้กระทำไปแล้วและสิ่งที่ได้กระทำภายหลัง
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
โอ้มนุษย์เอ๋ยอะไรเล่าที่ล่อลวงเจ้าให้หันห่างจากพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงเกื้อกูล
الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
ผู้ทรงบังเกิดเจ้าแล้วทำให้เจ้าสมบูรณ์แล้วก็ทรงทำให้เจ้าสมส่วน ในรูปแบบใดที่พระองค์ทรงประสงค์ก็จะทรงประกอบเจ้าขึ้น
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين.
มิเช่นนั้นแต่ว่าพวกเจ้าปฏิเสธวันแห่งการตอบแทนต่างหากและแท้จริงมีผู้คุ้มกันรักษาพวกเจ้าอยู่ คือมาลาอิกะฮ์ผู้ทรงเกียรติเป็นผู้บันทึก
يعلمون ما تفعلون.
พวกเขารู้ในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين.
แท้จริงบรรดาผู้ทรงคุณธรรมนั้นจะอยู่ในความโปรดปรานและแท้จริงบรรดาคนชั่วจะอยู่ในนรกที่ลุกโชนพวกเขาจะเข้าไปอยู่ในกองไฟนั้นในวันแห่งการตอบแทน
وما هم عنها بغائبين.
และพวกเขาจะไม่เป็นผู้ออกจากมันอยู่ในกองไฟตลอดไป
وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين.
และอันใดเล่าทำให้เจ้ารู้ได้ว่าวันแห่งการตอบแทนนั้นคืออะไร แล้วอันใดเล่าทำให้เจ้ารู้ได้ว่าวันแห่งการตอบแทนนั้นคืออะไร
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
วันที่ชีวิตหนึ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะช่วยเหลืออย่างใดแก่อีกชีวิตหนึ่งได้ และกิจการในวันนั้นเป็นสิทธิของอัลลอฮ์